Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ สองจุดศูนย์ เอส พี กับรถท็อปสุดของรุ่นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลนะ รถมือเดียวป้ายแดงกุญแจ สอง ดอก เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ กับราคาขาย หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจรถสวยๆ แบบนี้ ตามมาในช่องได้เลยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมหนึ่งในช่อง YouTube นะครับ ก่อนเข้าคลิปฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ สองจุดศูนย์ เอส พี ท็อปสุดของรุ่นนะครับ รถขาวมุกนะ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลกับรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เข้าศูนย์ Mazda ทุกระยะราคาขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พี่ๆเพื่อน เลขทะเบียนสวยๆเลยนะ เจ็ดกไก่สศลาหนึ่งแปดสี่ห้า นะครับ กับ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ สีขาวมุก ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี สวยๆ แบบนี้เลยนะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ยางมิชลินนะครับ ผมพาชมรอบคันกันก่อนนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ สวยๆเลยนะ รถมือเดียวป้ายแดงดิสหน้าดิสหลัง ยางมิชลิน ล้อแม็กขอบ สิบแปด ลายสวยๆ สีเทานะ ปัดหน้าเงานะครับ ท่อคู่นะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปท็อปสุดของรุ่นเลย ช่วงล่างอย่างดีอย่างเยี่ยมนะครับ ผมขับแล้วช่วงล่างดีมาก ไม่มีกระโดกกระเดกเลยครับ ขับเนี่ยไม่มีเหนื่อยเลยคันนี้กับราคาขายเนี่ยต่ำไปจากป้ายแดงเนี่ยเลยครึ่งเลยนะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ๆเพื่อนๆ สวยจัดๆเลยนะคันนี้ผมบอกเลย สวยมากนะ สามารถโทรหรือว่าไลน์หาผมปรึกษากันได้ทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์นะ ซื้อสด หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจบเลยนะ จัดไฟแนนซ์โทรมาคุยโทรมาว่ากันเครดิตดีฟรีดาวน์นะ เบอร์ผมอยู่ด้านล่างนะครับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์เบอร์เดียวกันที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง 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 เก้า เก้า สาม สอง นะครับ เดี๋ยวผมพาชมโดยรอบๆคันครับ ผมพามาชมโดยรอบๆคันนะครับ รถคันนี้เรารับประกันไม่มีชนหนักนะครับพลิกคว่ำน้ำท่วมนะ กอไม้ ย้อมแมวสวมซากนะครับ รถสวยๆเลยนะ เครื่องใหม่ๆเลย ซุ้มโช้คเนี่ยเดิมๆนะ เดิมๆนะ ซุ้มโช้คเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีชนหนักนะคันนี้ผมบอกเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้ สวมซากย้อมแมวไม่มีนะ เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime นะล้อแม็กขอบ สิบแปด สีเทาปัดหน้าเงานะครับ กับยางมิชลินสวยๆเลยนะ กุญแจเป็นแบบ keyless master นะ push start smart entry นะครับ สองดอกครบเลยกุญแจเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะ ราคาขาย หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทกับรถสวยๆนะ เครื่องเสียงเป็นแบบชุดใหญ่นะเมกาเลยตัวนี้ Bose เครื่องเสียง Bose ทั้งชุดนะครับลำโพง Bose ทุกตัวนะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าซ้ายขวาด้านหน้าเนี่ย memory เบาะสองจุดนะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction พร้อม cruise control นะครับ หน้าจอกล้องถอย แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะ ตัวปรับเครื่องเสียงด้านตรงกลางเนี่ยมีที่วางแก้ว สอง จุด ภายในใหม่มากเครื่องเสียงบอกเลยว่ากระหึ่มนะครับ ฝ้าใหม่ๆสวยๆเลยนะ พี่ๆเพื่อนๆเบาะหนังดำนะ สวยๆจากโรงงานเลยนะครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลนะ ใครสนใจรถสวยๆแบบนี้มารับไปใช้ได้นะ นี่ใหม่ๆสวยๆเลยครับ แอร์หลังมีมาให้ด้านหลังนะ รถมือเดียวผู้บริหารใช้เองนะ ใช้เอง รถปี สองพันสิบแปด แล้วก็ปลดมานะ ปลดมาแล้วก็ซื้อต่อมาในรถมือเดียวนะ เป็นรถบริษัทนะครับคันนี้อ่ะสวยๆเลยนะ ไฟท้ายหลังกิ๊บๆเลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะ ซอกเดิมมุมเดิมเม็ดอาร์คเดิมหมดนะ คันนี้ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างนะครับ ไม่มีแน่นอนหลังเดิมนะครับผม เม็ดอาร์คอะไรเดิมหมดนะ เบาะหลังพับได้นะพี่ๆเพื่อนพับได้นี่ พับเรียบเลยด้วย หกสิบ สี่สิบ พับได้ซ้ายขวานะครับนะถาดท้ายมีมาให้นะครับ ท่อคู่นะคันนี้ล้อหลังไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยขอบ สิบแปด พร้อมยางมิชลินนะครับอ่ะผมเอานี้ขึ้นก่อนปุ๊บเนี่ยพี่เพื่อนภายในใหม่ๆสวยๆให้ชมโดยรอบๆคันเลย แล้วไมล์แท้เข้าศูนย์ตลอด เป็นรถบริษัทคันนี้เข้าศูนย์ตลอด เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน เอาไปใช้อีกสัก สามแสนโลนะพี่ๆเพื่อนๆสวยๆแบบนี้นี่เบาะไฟฟ้าหน้าขวานะ ด้านซ้าย ด้านซ้ายไม่มี memory นะครับ ด้านขวามี memory สองจุดขับได้สองคนนะครับพี่ๆเพื่อนๆสวยๆเลยนะ กระจกมองข้างแล้วพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ ใครมองหารถสวยๆแบบนี้ทักแชทหรือว่าโทรหาผมได้เลยนะ ไอ ดี ไลน์ ก็คือเบอร์โทรเนี่ยแหละ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง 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 เก้า เก้า สาม สอง เดี๋ยวผมหนึ่งบริการให้นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันครับ มาดูเลขไมล์กันครับ พี่ๆเพื่อนเลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลนะ เข้าศูนย์ครั้งสุดท้ายนี่ พี่ๆเพื่อนครับ ดูดูเลยนี่ ยี่สิบเก้า เดือน สาม ปี ยี่สิบหก ปีนี้ปี ยี่สิบหก นะ เข้าอีกครั้ง แปดหมื่นสองพัน นะ เข้าศูนย์ทุกระยะเลย ผมบอกเลยนะครับ คันนี้รถสวยๆขออนุญาตปรับกล้องนะพวงมาลัย multifunction พร้อมด้วย cruise control นะ เล่นเต็มระบบได้เลยทุกอย่างนะ หน้าจอพร้อมกล้องถอย เดี๋ยวเขาจะถอยให้ดู รถเพิ่งมาจอดวันนี้เลยนะ ผมถ่ายเลย ให้พี่ๆเพื่อนดูเลย เผื่อจะเข้ามาดูรถสวยๆ หรือว่าพร้อมจะส่งนะ คิดค่าส่งตามจริง push start smart entry แอร์ออโต้ แอร์แบบแยกฝั่งด้วยนะ เกียร์ออโต้ โหมดสปอร์ต โหมด heavy มีมาให้ ปรับเครื่องเสียงมีมานะ กุญแจครบนะ พี่ๆเพื่อนสองดอก เล่มทะเบียนพร้อมโอนกุญแจอยู่บนโต๊ะผมอีกดอกหนึ่งนะ เบาะหนังสีดำภายในดำใหม่ๆ ฝ้าใหม่กริบนะ รถบริษัทไม่มีเจิมใดๆทั้งสิ้นนะ ผู้บริหารใช้แอร์หลังมีนะ ด้านหลังกว้างขวางมาก นั่งสบาย ช่วงล่างดีเยี่ยม กับราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะ มาดูกัน เดี๋ยวผมสรุปคลิปให้ครับ เดี๋ยวผมมาสรุปรุ่นสีปีใหม่ให้นะครับ รถคันนี้ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ สองจุดศูนย์ เบนซินนะ เป็นรุ่น เอส พี สองจุดศูนย์ เอส พี ท็อปสุดของรุ่นนะ โช้คอัพหลังเป็นไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงไฟฟ้านะ รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ เพิ่งเข้าสู่ล่าสุดเดือนมีนานี่เองนะ รถสวยๆเลยนะ พี่ๆเพื่อน ใครสนใจรถคันนี้ผมบอกเลยว่าทักแชทหรือว่าโทรหาผมนะที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง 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 เก้า เก้า สาม สอง ด่วนๆเลย ราคาขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะพี่ๆเพื่อน หมื่นหนึ่ง หมื่นสองพัน เครดิตดีฟรีดาวน์ซื้อสดราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เอาเล่มทะเบียนไปโอนได้เลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ ฝากเป็นกำลังใจผมด้วย กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ในการทำคลิปดีๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ